สิ้นใจไม่สิ้นกรรม โดยหลวงปู่เทศ เทศรังสี คนเหล่านี้เกิดมาก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม ทำอะไรไว้ดีก็ได้ดี ทำอะไรชั่วก็ได้ชั่ว ไม่มีใครโกงมันได้หรอก ไม่ว่าจะทำลับๆ หรือทำต่อหน้าคนอื่น สุดท้าย ใจเรานี่แหละรู้ดีที่สุด หลวงปู่เทศท่านได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องภาพนิมิต ที่จะโผล่ออกมาให้เห็นตอนใกล้ตาย เป็นเหมือนสัญญาณบอกเลยว่า เราจะไปทางไหน สวรรค์หรือนรก มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเลือกเอาตอนนั้นได้ แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสะสมมาตลอดชีวิตนี่แหละครับ เรามารับฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ สิ้นใจไม่สิ้นกรรม โดยหลวงปู่เทศ เทสรังสี จากหนังสือเรื่องของความเกิดดับ ของพระนิโรธรังสี คัมภีร์ปัญญาจารย์ วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัยผลผลิตของกายกับใจร่วมกันกระทำไว้นั้น เรียกว่ากรรม ผลของกรรมที่จะนำไปให้เกิดผลนั้น หาตัวตนไม่ได้ แต่จะปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะในใจของผู้กระทำเท่านั้น หากจะแสดงให้ปรากฏออกมาทางกายและวาจาบางกรณี เช่น คนผู้เคยฆ่าหมูเป็นอาชีพ โดยไม่ได้กระดากใจเลยแม้แต่น้อยเวลากายทรุดโทรมจนจะตาย อาจแสดงอาการส่อถึงบาปกรรมของเขาที่กระทำไว้นั้น เช่นร้องออกมาเป็นเสียงสุกร แสดงปฏิกิริยาเหมือนสุกรจะตาย หรือทำท่าทีฆ่าสุกรแล้ว โฆษณาให้คนอื่นเขาเห็น โดยตนเองไม่ตั้งใจจะทำเช่นนั้น แต่มันเป็นไปเองดังนี้เป็นต้น นั่นมันเป็นการแสดงถึงผลกรรมที่เขาได้กระทำไว้เพียงเพื่อผู้ได้เห็นแล้ว อนุมานเอาให้ใกล้ต่อความจริงเท่านั้น แต่ตัวกรรมและผลกรรมที่แท้จริงแล้ว ไม่มีใครรู้เห็นด้วย นอกจากตัวของผู้กระทำเท่านั้น กรรมนี้ท่านแสดงไว้ในธรรมวิภาค ปริเฉท2หลักสูตรนักธรรมโทก็มีถึง12แต่ในที่นี้จะไม่ขอนำมาอธิบายอีก เพราะในนั้นท่านอธิบายไว้ดีแล้ว ในที่นี้จะแสดงเฉพาะกรรมนิมิตและคตินิมิต อันเป็นทูตของยมบาลเท่านั้น ใครจะทำกรรมดีกรรมชั่ว ไม่ว่าในที่ลับและที่แจ้ง อย่าได้คิดว่าทูตของยมบาล จะไม่รู้ไม่เห็นเลย เขาตามรู้ตามเห็นได้ทุกโอกาสทีเดียว คนเราก่อนกายจะแตกดับ เมื่อจิตปล่อยวางร่างกาย ไม่มีความรู้สึกแล้ว จะมีภาพอันหนึ่งเกิดขึ้นให้ปรากฏเห็น เฉพาะใจตนคนเดียว โดยที่เราจะตั้งใจดูหรือไม่ก็ตาม ภาพอันนั้นถ้าจะเปรียบให้เห็นง่ายๆ ก็คล้ายกับภาพนิมิตในความฝัน ภาพนิมิตอันนั้นแหละ มันจะมาแสดงผลกรรมของเรา ที่เราได้กระทำไว้แล้วในอดีต บางที เราอาจลืมไปนานแล้ว แต่มันมาปรากฏให้เราเห็น และระลึกขึ้นมาได้ เป็นต้นว่า เราเคยได้สร้างโบสถ์วิหาร ถวายกฐินทาน วัตถุทานนั้นก็จะมาปรากฏขึ้นให้เราเห็น แต่ภาพนิมิตนี้จะสวยสดงดงาม และพิเศษยิ่งกว่าที่เราได้กระทำไว้นั้น จนเป็นเหตุให้เมื่อเราได้เห็นเขาแล้ว เกิดปิติอิ่มอกอิ่มใจ จนหาที่เปรียบไม่ได้ แล้วจิตจะไปจดจ้อง จับเอานิมิตนั้นมาไว้เป็นอารมณ์ ให้เกิดความสุขโดยส่วนเดียว เรียกว่าสักขะ ผู้สร้างบุญกุศล จะเห็นผลชัดเจนด้วยใจตนเองก็ตอนนี้ ทีนี้จิตไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกายอีกแล้ว กายจะเจ็บจะแตกจะดับ จิตไม่รับรู้ทั้งนั้น ท่านแสดงไว้ว่า สัตว์จะตาย จิตทอดทิ้งร่างไปก่อน แล้วกายจึงดับภายหลัง แต่เมื่อเกิด รูปเกิดก่อน แล้วจิตจึงมาปฏิสนธิทีหลัง ที่ว่านี้คือจิตผู้รู้สึก ซึ่งรับช่วงมาจากเซลล์หรือประสาท ไม่ปรากฏเสียแล้วณที่นั้น แต่เซลล์หรือประสาทยังสามารถทำงานอยู่ ดังกล่าวแล้ว เพราะความอบอุ่นยังมีอยู่ ความอบอุ่นนี้มันเกิดจากกระบังลม กระบังลมยังไหวตัวอยู่ ลมก็ยังซ่านไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้อยู่ ประสาทหรือเซลล์ก็ยังปรากฏอยู่ แต่ลมนั้น ยังเหลือน้อยจนไม่สามารถยังชีพ ให้เป็นอยู่ได้ตามปกติ และในที่นั้น จิตผู้รับรู้ช่วงจากเซลล์ หรือประสาท ก็ไม่ปรากฏเสียแล้ว จึงเรียกว่าตาย ทีนี้ เมื่อจิตได้รับความสุข โดยมโนทวาร อันปราศจากเซลล์ หรือประสาทดังกล่าวแล้ว มันเป็นความสุขอันหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้น ท่านจึงแสดงความสุขของผู้ทำบุญแล้วไปเกิดในสวรรค์ว่า เป็นความสุขยิ่งยอดแล้ว ก็เสวยความสุขนั้นอยู่นานแสนนาน ถ้าจะเทียบอายุของชาวสวรรค์ ชั้นจาตุกับของมนุษย์แล้ว100 วัน100 คืนของมนุษย์นี้ จึงจะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขา แล้วอายุของเขาก็ยืนนานนับเป็นหมื่นๆปีเหมือนกัน ถ้าจะเปรียบเทียบพอจะอนุมานความสุขที่นั่น เหมือนความสุขที่ได้รับในขณะที่นอนฝัน ความสุขในขณะนั้นสุขมาก เพราะไม่ได้เอาเซลล์หรือประสาทมาใช้ร่วม สุขเฉพาะใจล้วนๆ ความสุขของพระอริยเจ้าที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติ ก็ทำนองเดียวกัน ตรงกันข้ามกับผู้ที่กระทำกรรมชั่ว กรรมนิมิต ก็จะเกิดในขณะเดียวกัน แต่จะเป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานมากจนเหลือจะอดทน เพราะกรรมตามสนอง ความทุกข์ทรมานของกาย ถึงขนาดร่างกายจะแหลกเหลวเปื่อยเน่าไปก็ตาม แต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ตาย ท่านเทียบอายุของสัตว์ในนรกไว้ว่า100 วัน100 คืนของชาวสวรรค์ชั้นจาตุ จึงจะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของสัตว์ในนรก แล้วก็มีอายุยืนนานเป็นหมื่นๆปีเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะความทุกข์มันเป็นของเผ็ดร้อนทนได้ยาก ไม่มีใครปรารถนา ถึงทุกข์จะเป็นของน้อย แต่มันมีน้ำหนักมาก ที่อธิบายมานี้เรียกว่ากรรมนิมิต ขณะที่มีชีวิตอยู่ จิตย่อมร่วมกันทำงาน กับเซลล์หรือประสาท แล้วสังขารเป็นผู้ปรุงแต่ง ให้กระทำกรรมนั้นๆอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อกายแตกดับ เซลล์หรือประสาทก็จะละหน้าที่ของตนเสีย กรรมที่ได้ร่วมกระทำไว้นั้น ก็จะมาปรากฏให้ใจเห็น เป็นผู้รับมรดกแต่ผู้เดียว แล้วกรรมนิมิตนั่นแหละ จะเป็นผู้บัญชาให้ไปเกิดในคตินั้นๆอีกต่อไป ตามอำนาจและวิสัยของตน เท่านั้นยังไม่พอ ด้วยพลังอำนาจของกรรม ยังให้เกิดคตินิมิตอีกอัน จะชักนำให้ผู้กระทำกรรมนั้นๆแล้วไปเกิดในที่นั้นๆแล้วก็เกิดในลำดับเดียวกันกับกรรมนิมิตนั่นเอง ให้ผลเป็นสุขเป็นทุกข์ก็เหมือนกัน แต่มันส่อแสดงให้เห็นสภาพ หรือสถานที่อันตนจะพึงได้ไปเกิด ชักจูงให้จิตเลื่อมใสพอใจ ในอันที่จะน้อมจิต ให้เข้าไปยึดมั่นยิ่งขึ้น เช่นผู้ที่ได้สร้างบุญกุศลไว้ มีการทำทานเป็นต้น ดังกล่าวจะเห็นสถานที่ที่ตนจะต้องไปเกิด หรือไปเสวยอานิสงส์นั้นอย่างน่ารื่นรมระโหฐาน พร้อมด้วยเครื่องบริขารที่ตนได้ทำบุญไว้ แต่มันเป็นของวิเศษยิ่งกว่า ที่เราได้ทำไว้นั้นเป็นไหนๆเมื่อเห็นเข้าแล้วใจก็ปลื้มปิติอย่างยิ่ง บางทีอาจมีผู้มาชี้ให้เห็นว่า สิ่งเหล่านั้น สถานที่นั้น เป็นอานิสงส์ของท่านที่ได้ทำบุญไว้แล้ว หรืออาจมีผู้คนมารับแห่แหน ไปด้วยความมีเกียรติก็ได้ ส่วนคติกรรมชั่วตรงกันข้าม มันให้เกิดความทุกข์แสนสาหัส เหลือที่จะอดกลั้น นิมิตทั้งสอง คือกรรมนิมิตและคตินิมิต ขณะที่มันปรากฏเกิดขึ้นให้เห็นด้วยใจนั้น ผู้ทำกรรมไว้แล้วจะระลึกถึงกรรมหนหลัง ที่ตนได้กระทำไว้แล้วในอดีตตลอดได้หมด ถ้าได้เห็นกรรมดีพร้อมทั้งนิมิตที่ดีเป็นพยาน ก็อิ่มใจเพลิดเพลินอย่างยิ่ง ถ้าได้เห็นกรรมชั่ว พร้อมทั้งนิมิตที่เป็นอัปมงคล ใจก็จะหดหู่เดือดร้อน เป็นทุกข์มากแสนทวีคูณ เรื่องที่อธิบายมาทั้งหมดนี้ สมัยครั้งพุทธกาลก็เคยได้มีมาแล้ว แม้ในปัจจุบันนี้ก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆ ผู้สนใจคงจะได้ทราบดีอยู่บ้างแล้วในเรื่องนี้ นิมิตทั้งสองนี้ บางทีกรรมนิมิตเกิดขึ้นก่อน แล้วคตินิมิตจึงเกิดภายหลังก็มี ไม่แน่นอน ถึงนิมิตใดจะเกิดก่อนเกิดหลัง ก็จะนำทางให้เข้าถึงจุดเดียวกันนั้น นิมิตทั้งสองนี้ เปรียบเหมือนตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริต และเที่ยงธรรมของยมพบาล ตามสืบราชการลับทั่วทุกหนทุกแห่งตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะทำกรรมดีกรรมชั่ว ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เขาทั้งสองจะต้องตามรู้ตามเห็นไปทั้งหมด ใครจะปกปิดอำพรางหรือแก้ตัวอย่างไร ไม่ได้ทั้งนั้น และคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรง รู้ดีกว่าตำรวจทั้งหลาย นี่ก็คือใจของตนเองนั่นแหละ เป็นคนแรก บางคนอาจเข้าใจว่า กรรมดีและกรรมชั่วที่บุคคลได้กระทำไปแล้ว ให้ผลในปัจจุบันนี้เอง เช่นสร้างกรรมดีไว้ ย่อมมีผู้ยกย่องสรรเสริญ ให้เกียรติให้รางวัลเป็นต้น ทำกรรมชั่วไว้ได้รับโทษทรมาน เช่นประหารชีวิตและถูกจำจองเป็นต้น ผลอนาคตไม่มี นั่นเป็นเรื่องของอุเฉททิฏฐิ เห็นว่าโลกหน้าไม่มี บุญกรรมที่ทำแล้วไม่มีผล มันเป็นภัยแก่สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างร้ายแรง ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าผู้ทำกรรมดีกรรมชั่วยังมีกิเลสอยู่ ภพชาติก็ยังมีอยู่ กิเลสนั่นแหละเป็นมัคคุเทศก์นำทาง ให้ไปเกิดในภพชาตินั้นๆ และได้เสวยผลกรรมที่ยังเหลืออยู่ในที่นั้นๆ การได้รับผลกรรม ไม่ว่าดีหรือชั่วในปัจจุบัน เป็นแต่ผลกรรมมีประมาณเล็กน้อยในปัจจุบันเท่านั้น ผู้เจริญรูปฌานก็จะเพ่งเอานิมิต รูปที่มาปรากฏเป็นกสิณอยู่ที่ใจนั้นเป็นอารมณ์ ให้นำไปเกิดในรูปภูมิ ผู้เจริญอรูปฌาน ก็จะเพ่งเอาความว่างอันเป็นอารมณ์ของฌานนั่นแหละมาเป็นนิมิต เป็นอารมณ์ให้นำไปเกิดในภูมิที่มีแต่ความว่าง รูปภูมิเป็นภพที่มีรูปละเอียด ไม่ได้ใช้เซลล์หรือประสาทอย่างธรรมดาสามัญ เช่นมนุษย์ของพวกเราทั้งหลายนี้ แต่เป็นรูปของจิต ท่านผู้เข้าถึงแล้วย่อมทราบได้ดีในเรื่องนี้ คนธรรมดาสามัญอย่างพวกเราทั้งหลายนี้ พูดไปมากก็เลอะเลือนไปเปล่าไม่เข้าที ยิ่งอรูปฌานแล้ว ก็ยิ่งเป็นของเหลือวิสัยที่พวกเราจะอนุมานเอาได้ ยิ่งอนุมานก็มีแต่จะผิดหนักเข้าทุกที สรุปแล้วนิมิต เป็นผู้นำทาง ให้ผู้ยังมีกิเลสอยู่ไปเกิดในคตินั้นๆผู้เข้าถึงรูปฌานและอรูปฌานแล้ว ก็ยังตกอยู่ในคติเดียวกันนั้น บางท่านอาจเข้าใจไปว่า เวลาจวนจะตายจึงจะระลึกเอาแต่นิมิตที่ดี เพื่อให้นำทางไปสู่สุคติ ข้อนั้นอย่าพึงคิดเลยเสียเวลาเปล่า เป็นเรื่องของการแก้ตัวของผู้ประมาทแล้วต่างหาก คนเราเกิดมาแต่ละชาติ มาสร้างกรรมชั่วมากกว่ากรรมดี แม้แต่ละวัน หากจะมาหักลบกันแล้ว อยู่ดีๆปกตินี่แหละ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของแต่ละบุคคลนั้น จะเหลือทุจริตมากกว่าสุจริต เป็นอเนกทีเดียว แล้วเมื่อจวนจะตายยิ่งจะไม่ร้ายไปกว่านี้อีกหรือ ขนาดผู้บำเพ็ญกุศล ระลึกเอาผลอานิสงส์ของความดีงาม ไว้เป็นอนุสติตลอดกาล นอนหลับนอนฝันก็ปรากฏเห็นภาพนิมิตอยู่อย่างนั้น นั่นก็ไม่ใช่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ทีเดียว มันเป็นแต่ทางให้เข้าถึงสุคติเท่านั้น ภพชาติเป็นที่ตั้งของกองทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายมากองอยู่ที่ผู้ยังมีภพชาตินี้ทั้งนั้น ภพชาติจะเกิดมีขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยผู้ยังมีกิเลส อันเป็นคู่กันกับนิมิต นำให้ไปเกิดในที่นั้นๆผู้ต้องการอยากจะให้ดับภพดับชาติ ก็ต้องพยายามอย่าให้นิมิตทั้งสองนั้น เกิดขึ้นได้ในเมื่อจวนจะแตกดับ นิมิตทั้งสอง เราจะแต่งเอาตามปรารถนาไม่ได้ แต่มันเป็นไปตามบุญกรรมกิเลสของแต่ละบุคคล ที่ได้สร้างเอาไว้ดังกล่าวแล้ว คำถามแรกเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะทำอย่างไร จึงจะไม่ให้นิมิตเกิดขึ้นได้ ในเมื่อจวนจะแตกดับ คำตอบก็คือ เมื่อเราเกิดมาจมอยู่ในกองแห่งทุกข์ทั้งหลาย ในป่าดงของกิเลสอันน่ากลัว แล้วเห็นผลของกรรมชั่วอันน่าสยดสยองอย่างยิ่ง จึงพอกันที แล้วบำเพ็ญแต่กรรมดีที่ให้ผลเป็นความสุข จนอิ่มพอในความสุขที่กรรมดีมอบให้นั้น แล้วละความสุขนั้นเสีย ไม่หลงมัวเมาเอามาเป็นของตนของตัวอย่างจริงจัง เรียกว่า ละทั้งดีและชั่ว เพราะอิ่มแก่ความต้องการทั้งหมดแล้ว นิมิตทั้งสองนั้นจึงจะไม่เกิด คำถามที่สอง หากจะมีคำถามว่า เมื่อยังไม่อิ่มในกรรมทั้งสองนั้นจะทำอย่างไร คำตอบก็คือ ก็ต้องสร้างกรรมดีต่อไป แต่อย่าไปสร้างกรรมชั่วเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะกรรมชั่ว เราได้สร้างมามากแล้ว จนมีผลเหลือที่จะเก็บและจำหน่ายออกได้แล้ว และคำถามข้อที่สาม เมื่อชีวิตยังมีอยู่ กรรมดีกรรมชั่วก็ไม่ทำแล้ว แล้วจะอยู่และทำอะไรอีก คำตอบก็คือ เมื่อชีวิตยังมีอยู่ การเคลื่อนไหวก็ต้องมี การเคลื่อนไหวอันได้แก่กรรม แต่ก็อย่าให้มีกรรมชั่ว จงให้มีแต่กรรมดี เพราะกรรมดีคนดีทำง่าย แต่คนชั่วทำได้ยาก คนดีทำกรรมดีไม่ปรารถนาผลตอบแทน ถึงแม้จะทำกรรมดีอยู่ ก็ไม่ชื่อว่าทำกรรม เรียกว่ากิริยา ฉะนั้น พระพุทธเจ้าก่อนจะดับภพดับชาติได้ คือถึงพระสัพพยุตตญาณ ท่านได้สร้างบารมีมาแล้วเป็นอเนกชาติ มีทานบารมีเป็นต้น ผลสุดท้ายเมื่อบารมีของท่านอิ่มพอแล้ว จึงละโลกนี้ ที่มีกรรมเป็นมูลฐานดับแล้ว ไม่มีเชื้อเหลืออยู่อีกต่อไป มนุษย์เราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ในจำพวกของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอยู่ในโลกนี้ พร้อมกันนั้น สัตว์ทุกๆประเภทต่างก็เกลียดทุกข์ ดิ้นรนเพื่อแสวงหาความสุขตามปรารถนาของตน แต่ความสุขที่เขาเหล่านั้นต้องการอาจไม่เหมือนกัน เพราะความแตกต่างในฐานะชั้นภูมิของเขาเหล่านั้นไม่เหมือนกัน ความหวังและความปรารถนาที่ว่านั่นแหละ มันเป็นเครื่องดึงดูด ให้เขาเหล่านั้นรักโลกนี้ อันเต็มไปแล้วด้วยกองทุกข์ ให้เขาลืมเสียจากทุกข์เหล่านั้นเป็นพักๆไป แล้วเขาก็เห็นว่าโลกนี้เป็นสุข ความเสมอภาคของสัตว์เหล่านั้น นอกจากจะมีความแก่ ความเจ็บ ความตายแล้ว ยังมีทุกข์มีสุขประจำ มีการหลับการนอน การร้องไห้ และหัวเราะ เพื่อแก้กลุ้ม ก็มีแก่สัตว์ทั่วๆไป ข้อสำคัญคือ การสืบพันธุ์เพื่อเป็นมรดกตกทอดมาให้แก่คนอื่น สัตว์อื่น เพื่อสร้างทุกข์ของโลกนี้ให้เจริญสืบไป หรืออาจเพื่อเป็นรังเรือนทุกข์ในอนาคตแก่ตนเองอีกด้วยก็ได้ สัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว ล้วนแล้วแต่เล็งผิดเป้าหมายของตนทั้งนั้น โดยเฉพาะคนเราแล้วพลาดมากเป็นพิเศษ คือมีความต้องการไม่แน่นอน ปรารถนาสิ่งใด เมื่อได้สิ่งนั้นมาตามปรารถนาแล้ว แทนที่จะอิ่มจะพอแก่ความต้องการแล้ว แต่ก็ยังไม่พออีก สิ่งที่ได้มากลับเป็นของที่ไม่จุใจไปอีกแล้ว มันหิวไม่อิ่มอยู่ตลอดกาลอย่างนี้ ฉะนั้นคนเราจึงยุ่งและทุกข์มากกว่าสัตว์เหล่าอื่นเป็นไหนๆ ถึงแม้จะมีข้อกฎกติกาและระเบียบบังคับอย่างเฉียบขาด แต่ก็ยากที่จะเอาให้อยู่ได้ พร้อมกันนั้นสิ่งที่ผู้ประมาทแล้ว ไม่ค่อยคำนึงถึงเลย คือความแก่และความตาย ค่อยด้อมๆตามหลังมาอย่างเงียบๆ หากมันได้โอกาสเมื่อไหร่แล้ว มันจะตะครุบฟัดเหวี่ยง เอาอย่างไม่มีปราณีเลยทีเดียว มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดเฉียบแหลมกว่าเพื่อนมาก แต่เป็นที่น่าเสียดาย แทนที่จะนำเอาความฉลาดเฉียบแหลมนั้น มาใช้สร้างความสุขความเจริญ ให้แก่ตนและคนอื่น กลับมาสร้างความทุกข์เดือดร้อนให้แก่ตนและสัตว์อื่นไปเสีย สู้ความแหลมของหนามทุเรียนไม่ได้ ซึ่งมันมีไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น แต่ใครอย่าไปแตะต้องมันนะ แล้วอย่าไปใกล้ต้นมันเวลามันหล่น คนเราเป็นสัตว์ร้ายกว่าเขาทั้งหมด เกิดมาเพื่อทำลายโลกแท้ เริ่มต้นแต่สืบพันธุ์มนุษย์มาเพื่อให้มาตาย เมื่อเกิดมามากๆตามไม่ทัน ก็คิดทำลายล้างผลาญกัน เมื่อใช้อาวุธที่มีประจำตัวของแต่ละบุคคล ทำลายกันไม่ทันกับความต้องการ ก็คิดสร้างอาวุธที่ร้ายแรง ประหารกันตายทีละเป็นร้อยๆพันๆ ใครว่ามนุษย์เกิดมาสร้างโลกให้เจริญนั้น ไม่จริง ความจริงแล้วจะสร้างความเจริญให้เฉพาะแก่ตัวเอง และหมู่คณะในวงแคบๆของตน หรือเฉพาะสถานที่ที่ตนต้องการเท่านั้น แต่มันไปทำลายบุคคลอื่นและสถานที่อื่น ให้เดือดร้อนราบเรียบไปหมด สมัยนี้ผู้ที่เกิดมาหาความสุขเพื่อตนและหมู่คณะของตนพอแล้ว คิดอิจฉาริษยาคนอื่น ไม่อยากให้เขามาเกิดอีกด้วย คนผู้เห็นแก่ตัว มองพุทธศาสนาในแง่ร้ายว่า สอนให้คนอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดศาสนา พระองค์ทรงพิจารณาเห็นความเสื่อมโทรมของโลก โดยพระปัญญาอันชัดแจ้งแล้ว จึงทรงสละความสุขของพระองค์ ทุกๆวิถีทาง เพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลก ทรงอาศัยพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ แล้วทรงตั้งพระหฤทัยอนุเคราะห์ แนะนำพร่ำสอนเวไนยสัตว์ ให้ปฏิบัติเป็นผู้เสียสละตามพระบาทยุคน ผู้ไม่หลงผิด ปฏิบัติติดตามคำสอนของพระองค์แล้ว ย่อมได้รับความสุขความเจริญ ทั้งแก่ตนและบุคคลอื่น ได้ชื่อว่า พระองค์เกิดมาเพื่อทำโลกนี้ให้เจริญด้วยสติ อันเป็นที่ปรารถนาของเราประชาสัตว์โดยแท้จริง จะเห็นนะครับว่า ชีวิตของคนเหล่านั้น ไม่มีใครหลีกพ้นกฎแห่งกรรมได้ สิ่งที่ทำไว้ทั้งดีและชั่ว จะติดตามเราไปจนลมหายใจสุดท้าย และยังนำทางเราไปเกิดในภพใหม่ได้ โดยที่เราเลือกไม่ได้ เพราะมันเป็นผลของสิ่งที่เราสั่งสมไว้ ถ้าอยากให้ทางข้างหน้าเป็นสุข ก็ต้องเริ่มสร้างกรรมดีตั้งแต่วันนี้ หยุดทำชั่วให้เด็ดขาด และทำความดี จนใจไม่ยึดติดในความสุขนั้นได้ในที่สุด เพราะเมื่อถึงวันที่ต้องจากโลกนี้ไป สิ่งเดียวที่จะไปกับเราได้คือกรรมที่เราทำเอาไว้เท่านั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ